ใต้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  ใต้ต้นตอครับท่าน
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มใยอาหารผสมวิตามินซี ดีโทไนท์
ผมราเชนกิ่งทองมารองครับฝากสำหรับเพื่อนชาวใต้ งอแล้วว่าได้ฟังเสียง เพราะคุณปู่จูเหลี่ยมอย่าเรอคอยเรียบเรียง ควักสำเนียงควังปลูกงอนี่แล้วว่าลูกล้านที เพื่อให้เสียงกล่อมใจและไปทั่วภาค เพราะเนื่องจากใจยังรัก งอแล้วว่าศักดิ์ศรี วิชานั่งก็ยังห่วงแม่ยังทำได้ไม่ค่อยดี ฝากสักทีเสียงร้อง งอแล้วว่าของราเชน นี่แหละว่าของน้องบ่าวราเชนนะพี่น้องเอ้ย ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักและก็เคารพทุกท่านครับพบกับรายการใต้ต้นตอ รายการใต้ต้นตอที่ช่อง Globe Channel.tv มา จำเหม็นนะเปียกนะ เอา คนเราก็ต้องมีความสนอกสนใจในสิ่งที่ทำลุงทอง ก็ว่าทำสิ่งไหนสนใจสิ่งนั้น ไม่ใช่ทำสิ่งนี้และสนใจสิ่งนู้นแล้วเมื่อไรล่ะ ฮะ เมื่อไรล่ะถึงจะได้ ทำหน้าที่ได้ดีน่ะเข้าใจยังไงลุงทอง เข้าใจเลยแหละแม่วะ พอยกอ้างให้ตั้งขี้ใส่มือทันทีเพียกนี้หายต้นแล้วก็เปรียบเทียบเกินไป ฮะจริงไหมตู้ มันเนี่ย อันนี้คนเราอย่าไปเที่ยว เขาบอกว่ากลองอีดังกัน ตามใจดังดีเพื่อแล้วเพื่อดังดีเพื่อเอา กลองในวัดนั่น ฮะ กลองในวัดนั่นกลองในวัดเพื่อกลองในวัด ตั้มใจวันไม่ได้ดังดีพลือเลยเพื่อต้องให้คนอื่นตีดูอ๋อแล้วถึงเพื่อ การนะ ว่ากลองในวัดตั้มใจ ดังดีพลือเลย ต้องให้ข้าบานตีหรือว่าพลาในวัดตีไม่จะไม่ดังเองดีทีเดียวอ๋อ ได้ยินแล้วไหมเพียกเข้าใจแล้วอันลุงทองเพื่อนั่นบ่าวท่อกำลังหวาเพราะมันอ๋อไม่ได้เข้าหวาเลย ฮะ เขาไม่ได้ว่าเลย ไม่ได้ว่าเพื่อว่ากลองในวัดถ้าได้ดังกันดังเองดังเองไม่มีเรื่องว่าตามใจกลองดังดีเพื่อต้องคนอื่นตีพี่กลองมันดังด้วยตัวเองไม่ได้เรื่องวะ เอาแล้วก็ว่าเพียกเบอร์ใดอ่ะผมฉลาดพอกันแหละลุงทองใช่ไหมน้องรานี่ มันไม่มีใครผิดหรอกนะเพียกอาโถ อาโถก็พูดถูกเปรียบเทียบ เป็นการเปรียบเปรย ให้คนมีความคิดเขาคิดกัน ฮะ คนเราจะดัง ต้องให้คนอื่นพูดอย่าดังด้วยตัวเอง คนเราจะดีก็ต้องดีที่คนอื่นตัดสินใจเข้าใจยัง เอา ดีแต่คนอื่นตัดสินใจเพื่อขันตัวเราเป็นของเราเองเราทำเราดีไม่ดีเราโรอยู่ เพื่อตัดสินเราเพื่อเราตัดสินใจตัวเอง ไอ้นั้นก็ถูก แต่ว่าอะไรหน่องแต่ว่าการที่จะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีเนี่ยเราอย่าตัดสินใจตัวเอง เอาการเราไม่ตัดสินใจเองเลยเราที่เป็นคนพูดน้องน้องน้องไม่พูดเคลิ้อน้องนี่ ไม่ใช่ การทำความดีเป็นพื้นฐานไปสู่การเป็นคนดีเพราะฉะนั้นการทำชั่วหรือทำดีตัวเราเองเป็นคนตัดสินใจ อ๋อเฮ้ยอันนี้ถูก ผลของการทำชั่วหรือทำดี จะทำให้คนอื่นหรือสังคมโดยทั่วไปได้แลเห็นมาที่ตัวเราว่าเราจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดี อ๋อพี่เข้าใจแล้วเข้าใจว่ายังไงเข้าใจว่าน้องหมายความว่าการเป็นคนดีหรือคนไม่ดีคนอื่นตัดสิน แต่ว่าการทำดีหรือทำชั่วเราเป็นคนตัดสินใจทำฮะ ผลของการกระทำของเรานี่แหละคนอื่นจะแลเห็นว่าเราเป็นคนดีหรือคนไม่ดีใช่ไหมเนาะใช่แล้วอาเพียกนี่เก่งจังเลยเดี๋ยวนี้น่ะเมาพี่เก่งมาตั้งแต่ในพุงแล้วเนาะเล่เตียเล่เตียก็เล่นอยู่เล็กเดียวใจเนี่ยอย่ายกอ้าง เพื่อเอายกอ้างแล้วขี้ใส่มือทันทีไอ้เปียกนี่ <laughs> อ๋อนี่คนเราต้องเพื่อ คนเรานี่อย่าไปเที่ยวเล่งไรนี่ มนุษย์ทุกคนไม่มีการยอมรับว่าตัวเองผิดทุกคนคิดว่าเหตุผลของตัวเองถูกทั้งเพ เพราะฉะนั้น เราปล่อยให้เขาเดินในสุดทาง สุดทางปัดเรา ไม่เห็นเนอะเชือกวัวเวลาเราลำวัว เชือกไอ้รอยมูกันนะเวลาวัวมันเล่นมันเดินไปเรื่อยๆเวลาเราเรียกเล่ตอ่ะมันจะมันหันมาที่เรา ต่อให้เราถกกับมันไม่หันแต่เดย แต่ถ้าปลือมันนั้นเอาพอมันไปสุดเชือกมันก็เดินเราเองมันเลยไอ้นี่ก็เหมือนกันอ๋อ เปียกพันพื้นลงท้อง เพียกเป็นวัวลุดสุดเชือกเรือเป็นวัว เขาเรียกลบไอ้ต้นแล้วก็ ผมไม่อยากคนเลวร้ายถึงขนาดนั้นใช่ไหมน้องรานี่เอาแหละไม่มีใครเลวร้ายหรอกเพียงแต่ว่า คนเราน่ะ ต้องรู้ สำนึกผิดชอบชั่วดีด้วยตัวเอง อย่าให้ต้องคนอื่นจะต้องมา ตัดสิน ว่า คนนี้คบได้คบไม่ได้ ถ้ารอให้ถึงเวลาเมื่อนั้นแล้วเนี่ยรอให้ถึงเวลาเมื่อนั้นถึงมันเพื่อนของเอา อาจจะสายไปก็ได้ เพราะว่าถ้าเราเป็นทำสิ่งที่ไม่ดี มันก็ไม่ดีจนเยอะแยะมากมายจนสังคมไม่สามารถรับเราให้เป็นคนดีได้แล้วไงอ๋อ พี่เข้าใจแล้วเลยน้องรานี เข้าใจว่าผันเพื่อเอาเข้าใจว่าคนเราในขณะที่ทำไร จะต้องโรตัวเองอยู่ตลอดเวลา ถ้าทำไรผิด ทำไรไม่ถูกทำไรไม่ดี เราจะต้องกลับตัวกลับใจโดยตัวเราเองอย่าเพิ่งให้สังคมมาบอกมาชี้แนะว่าเราต้นไม่ดีอันถ้าว่าปล่อยไปถึงตอนนั้นนะเราอาจจะกลับตัวยาก็ได้อ๋อเข้าใจตัวเปียกนี่จัดมาต้านวันนี้อ้าว ผมเป็นคนที่มีมันสมองลงทองโรชัวดีด้วยตัวเองคิดได้และเพื่อไม่ทำแต่ว่าบางทีจำใจไม่ได้ก็ต้องทำไปเรื่อยๆมนุษย์เราทุกคนโรเพอะไรดีไม่ดีแต่อยู่แต่ว่าใคร จะทำได้หรือทำไม่ได้ทำเองแค่นี้ท่านเข้าใจยังเข้าใจเลยอะ เด็กใจเรื่องไงเนี่ยคนเราก็บอกเร็ว สถานการณ์ในปัจจุบันนี้บ้านเมืองเรามันผันปรือมังเปียกวังนี้เอาบ้านเมืองครับเป็นเรื่องปกติธรรมดาเป็นเรื่องปกติธรรมดาผันปรือเอาในเมื่อคนจำนวนมาก50-60 ล้านคนตั้งกินเล่ เรื่องใดเรื่องหนึ่งย่อมจะมีคนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเป็นเรื่องปกติธรรมดาของการปกครองในระบบประชาธิปไตย ที่มีกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายแม้กฎหมายหลัก แล้วอาเพียงว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยอาเพียงว่าสมควรแก้ไหม นูนกับพูนนี่เหมือนไหมมันหนอ เหมือนกัน ถ้าภาษากลางเขาเรียกนูนภาษาใต้เขาเรียกพูน เหมือนกันค่ะ ผีว่าถ้าแก้รัฐธรรมนูญนั้นไม่โรผีไม่เข้าใจนะ เพื่อเพียงแต่ถ้าแก้รัฐนามาพูนเนี่ย ผีเพียงว่าสมควรที่แก้ เพื่อผมก็ชอบแก้เหมือนกันถ้าพูนให้พอคนครับมันนั้น <laughs> เคยก็จบเอาเลยครับพี่น้องครับก็คงจะพอป้าหอมคอในช่วงถึงเคยถึงกีมินช่วงนี้พี่น้องไปพบกับบทเพลงกันก่อนบทเพลงไหนแต่หลายหลวงทองเอา บทเพลงจากศิลปินลูกหลานชาวใต้ที่สร้างสรรค์ผลงานกันด้วยตัวเองเราไม่ได้เป็นทาสนายทุนเราไม่ได้ทุกทุนครอบงำเพราะฉะนั้นพี่น้องครับไปพบกับบทเพลงจากปูอันดามันกับบทเพลงไกลใต้ เพลงแรกก็ไกลใต้ไม่ใช่ไกลใต้ไกลปักใต้ก็ใช่ไหมอ๋อผมนึกว่าไกลใต้ไอ้เพียกนี่โอ้เพียนอยู่เรื่อย เพลงที่สองลุงทองเพลงที่สองจากอาจารย์ชัยสานุวัฒน์เพลงไหนลุงทองสี่คูณร้อยอ๋อไอ้นี่ร้อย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 ช็อตไม่ก็มาเฮ้ยคล้องคอเลยอ๋ออย่าแล่งไม่สิ่งไม่ดี สิ่งไรก็แล้วแต่แล่งเลยมีผลกระทบต่อ เยาะเด็กและเยาวชนอนาคตของชาติเราอย่าทำ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นสื่อมวลชนตัวเล็กๆเราจะทำรายการทีวีดาวเทียม แต่ว่าเราต้องเคารพต่อท่านผู้ชม ฮะ เราต้องเคารพต่อท่านผู้ชมเราอย่า ทำตัวให้มัน เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับสังคมจะไม่โทษมันนะ คนเราทำไรจะต้องคำนึง นะ อย่าว่าแต่โม่เราทำรายการทีวีดาวเทียมช่องเล็กๆเราก็ต้องคำนึงจิตสำนึกต่อสังคมมีคนเล่ตะกี้คนก็เรา ต้องมีจิตสำนึก ของความเป็นสื่อมวลชน ในการนำเสนอเผยแพร่อะไรก็แล้วแต่เลยเราจะต้องมีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมต่อประเทศชาติอนาคตของชาติอายุเป็นหรือเราแรงไรเราต้องระมัดระวังจะไม่ต้องงั้น จะได้ยินอะไรไหมเพียกได้ยินแล้ว เพราะฉะนั้นเซ่คุณโรยเป็นสิ่งที่ไม่ดี นี่ลองนึกเล่นะเด็กเยาวชนของชาติตั้งเม็ดกินเซ่คุณโรยกันเม็ด ไปเรียนจังแล้วก็ยิงกันเม็ดต่อไปอีกสัก30 ปีต่อไปข้างหน้าประเทศชาติอายุหรือ ก็ยุบหรืออยู่นี่เอา นี่คนอายุ50 40ขึ้นไปอีก30 ปีถ้าได้เพียง70 80 90ร้อยแล้วเคยอยู่ถึงมังร้อยเอาอันนี้ ซึ่งเพราะฉะนั้นเด็กอายุ20ว่า10ว่าปีถ้าไปกินเซ่คุณรอยกันเสียทั้งเม็ด ไปเป็นนักเลงอันธพาลกันเม็ด ถึงกินเล่ประเทศชาติสังคมมันอยู่หรือ เข้าใจ ก็อยู่หรืออยู่หันเอานี่ฮะโรไม่ว่าการเปิดเสรีอาเซียนเป็นประชาคมอาเซียนอีก3 ปีข้างหน้านี่ไอ้เกิดขึ้นออกไปใจเพื่อไปเที่ยวมาเลอินโดพม่าลาวไรเราไม่ต้องทำวีซ่าหมายความว่าเชงเก้นเชงเก้นวะ วันเพื่อไปได้ทุกประเทศไม่ต้องทำวีซ่าอ๋อ แต่ว่าได้แต่ละเอา นายทุนจากประเทศต่างๆมันจะเข้ามา ภูมิปัญญาไทยยังเขียนข้าวไทย ยังเขียนอาชีพของคนไทยต่อไป นายทุนจากสิงคโปร์นายทุนจากมาเลเข้ามาทำ คนยากคนจนเราอยู่พลื้อในเมื่อทุกเงินคลอดงำทุกเงินกวาดหัวเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องศึกษาเราต้องให้ความรู้ อ๋อต้นนี้ยับยาวเลยเพลงที่คุณรอยเขานะ เอาที่คุณรอยเรื่องนี้แลกกันต่อเช้าเพลงที่สามเพลงที่สามเป็นเพลงภาษา ยาวีหรือภาษามาลายูอ๋อเพลงอะไรอ่ะอ๋อโชเล่ โชเล่อีวายูเกว้าเชิญครับผมสามบทเพลงครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มมอลต์สกัดปรุงสำเร็จรสช็อกโกแลต เดลี่มอลต์